สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Missus Anna a Happy Lady นะคะ พบกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้แอนก็ยังอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เรายังอยู่แถวๆลอสแอนเจลิสค่ะ วันนี้เป็นวันที่เราสองคนเลี้ยงขอบคุณคุณน้าทั้งสองท่านค่ะ ที่ให้การดูแลแล้วก็ต้อนรับพวกเราอย่างดีค่ะ แล้วก็ เป็นพี่เลี้ยงนะคะ ให้คำแนะนำต่างๆค่ะ ในการ เริ่มต้นใช้ชีวิตที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะคะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ที่ขึ้นชื่อมีชื่อเสียงของเซาท์แคลิฟอร์เนียค่ะ แล้วเพื่อนๆมาดูบรรยากาศกันนะคะ ในร้านนะคะ การตกแต่งไปด้วยรูปภาพต่างๆของลูกค้า มากมายค่ะ ดูแล้วแบบ ตื่นตาตื่นใจนะคะ ลูกค้าคนดังๆ ลูกค้าคนสำคัญในอดีตนะคะ มากันเยอะแยะเลยค่ะ ดูแล้วแบบเพลิดเพลินตาเพลิดเพลินใจค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ไม่รู้จะมองภาพไหนก่อน คือละลานสายตาไปหมดค่ะ เพื่อนๆก็ชมภาพไปกับแอนนะคะ แอนก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูค่ะ
Here she come.
All the actor, sportman.
การเสิร์ฟพิซซ่าของเขานะคะ จะมีกระป๋องซอสสองกระป๋องวางไว้ค่ะ เพื่อที่จะตั้งถาดพิซซ่านะคะ เนื้อพิซซ่าก็เป็นเนื้อพิซซ่าบางเบากรอบอร่อยค่ะ เพื่อนๆทานอาหารไปด้วยกันนะคะ เราสั่งอาหารมากันเยอะมากเลยค่ะ อันนั้นก็น่าทาน อันนี้ก็น่าทานไปหมดค่ะ อันนี้คารามารีนะคะ ที่คุณจิโนชอบค่ะ อร่อยมากค่ะ นี่สำคัญนะคะ อ่า ขนมปังกระเทียมค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เนื้อนุ่มอร่อยค่ะ แนะนำเลยค่ะ พิซซ่าเขาก็อร่อย ขนาดใหญ่มากค่ะ เพื่อนๆ ต้องเอากลับบ้านนะคะ อันนี้ลาวิโอลี่ของแอนค่ะ จานนี้ของคุณจิโนนะคะ chicken piccata ค่ะ จะเป็นไก่ซอสสีขาว แล้วก็มีเลมอนนะคะ จะมีรสเปรี้ยวๆค่ะ ร้านนี้อาหารอร่อยนะคะ สมคำล่ำลือค่ะ พวกเราไปเร็วนะคะ ถ้าปกติจะต้องต่อคิวกันยาวมากค่ะน้าแอนบอกมาค่ะ ดีที่พวกเราไปเร็วกันวันนั้นนะคะ เลยมีที่นั่งว่างๆสบายๆค่ะเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นวันดีๆของพวกเรานะคะ เป็นความทรงจำที่ดีค่ะ แล้วทางร้านก็มีถ่ายภาพด้วยค่ะ แอนก็มีทั้งเสียตังค์แล้วก็ให้ฟรีนะคะ ภาพสีเขียวที่ค่ะ คือเขาให้แอนฟรี แล้วภาพก็ถ่ายออกมาสวยด้วยนะคะ ทำให้เราวางไม่ลงถึงต้องเสียตังค์เอากลับบ้านด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันดีๆของพวกเราค่ะ ความทรงจำที่ดีค่ะ ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ที่ได้มานั่งทานอาหารอิตาลีที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ เราก็ไปติดต่อเรื่องประกันรถยนต์ค่ะ ก็ไปจัดการให้เรียบร้อยค่ะ ว่าน้องแอนจี้มีประกันรถยนต์แล้ว เพื่อที่เราจะได้เดินทางกันต่อค่ะ ตอนนี้เราก็ ติดไปติดต่อบริษัทประกันนะคะ หลังจากที่เราไปติดต่อไว้ล่วงหน้าแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ ประกันรถยนต์จะไม่มีแถมมากับรถยนต์เหมือนที่บ้านเรานะคะ เราต้องไปซื้อประกันรถยนต์เพิ่มอีกนะคะ ทางบริษัทจะมีประกันรถยนต์ให้เรา แค่ สิบ วันเท่านั้นค่ะ ไปค่ะ ไปเดินตลาดกันค่ะ ตลาดบ้านเขาคือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเขาชวนว่าไป market หมายถึงว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้เหมือนตลาดสดบ้านเรา เองก็เข้าใจว่าจะตลาดสดเหมือนบ้านเราค่ะ ตอนมาใหม่ๆนะคะ ตอนนี้เองก็เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าไปตลาดก็คือไปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เพื่อนๆไปเดินด้วยกันนะคะ ไปดูสินค้า ไปดูผัก ดูพืชพันธุ์ ราคากันเป็นยังไง ไปดูกันค่ะว่าบ้านเมืองเขาอาหารการกินเป็นยังไง ถ้าอยากรู้จักใครสักคนก็ต้องไปดูตลาดบ้านเขาค่ะ อาหารการกินเขามีมากมายหลากหลายนะคะเพื่อนๆ ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีหลายๆที่ใกล้ๆกันด้วยนะคะ อันนี้ก็ไปดูกันค่ะ แอนมาสะดุดตาที่มะเขือเทศค่ะ ลูกสีแดงสวยงามมากค่ะ เห็นแอปเปิลเขาก็น่าทานนะคะ แต่แอปมาสะดุดตาตรงนี้ค่ะ basil อิตาเลียน โหระพาอิตาเลียนค่ะ ตรงนี้ก็เป็นผลไม้สดนะคะเพื่อนๆ มาดูกล้วยหอมค่ะ ตรงนี้กล้วยหอมจากกัวเตมาลานะคะ เขาขายอยู่ที่จุดห้าห้าปอนด์ค่ะ ราคาต่อปอนด์นะคะ ตรงนี้ก็แอนหยิบขึ้นมากับคุณน้าค่ะ หยิบมาก็ลองไปชั่งดูค่ะ ตรงนี้คือสามปอนด์นะคะ สามพาวนะคะ
แซลมอน Let's see what he
อืมเราซื้อไหมแซลมอนเป็นแซลมอน
เขามีแล้วเขาเตรียมจะ
อ๋อมีแล้วเหรอคะ
cook you กินอย่างอื่น you ไม่ก็ไม่ได้ทำ
<laughs> ไปดูมุมเนื้อสัตว์บ้างค่ะ ตรงนี้คือเนื้อนะคะ เป็นแพ็คๆไว้หน้าตาน่าทานค่ะ สีสันสวยงาม แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นเนื้อบดค่ะ ground beef แล้วก็ตรงนี้จะเป็น turkey นะคะ turkey คือไก่งวงค่ะ ตรงไอ้แดงๆเนี่ยค่ะ ที่เป็นแท่งๆนี่คือเนื้อนะคะ เนื้อเนื้อบดที่เขาเป็นแท่งๆไว้ แต่ตรงนี้คือไก่งวงค่ะ ที่เป็นสีเขียวไก่งวงสับนะคะ แต่ว่าตรงแพ็คใสๆเป็นเนื้อไก่งวงค่ะ แล้วตรงนี้มาดูที่เนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่เขาไม่แพงนะคะ เพื่อนๆหน้าตาก็ดูน่าทานนะคะ มีแยกเป็นส่วนๆค่ะ มีทั้งอ่ะแยกเป็นอก เป็นปีก เป็นสันใน เป็นอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็เหมือนบ้านเราอะค่ะ แต่ดูแล้วราคาไม่แพงค่ะ แต่ว่าแอนมาติดใจตรงนี้ค่ะ เครื่องเทศของเม็กซิโกค่ะ ดูใกล้เคียงบ้านเราค่ะ มีกุ้งแห้ง พริกแห้ง หาได้ที่มุมนี้นะคะ เพื่อนๆ มะขามกระเจี๊ยบมีหมดเลยค่ะ เห็นแล้วก็โอ๊ยเหมือนบ้านเราเลยค่ะ สำคัญที่พลาดไม่ได้ค่ะ แอนจะชอบมาส่องดูข้าวหอมมะลิค่ะ เพื่อนๆช่วยแนะนำแอนด้วยนะคะว่าข้าวหอมมะลิยี่ห้อไหนที่ทานแล้วอร่อยค่ะ เพราะแอนเป็นคนติดข้าวหอมมะลิที่มีกลิ่นหอมๆ แล้วก็เนื้อนิ่มๆอะค่ะเพื่อนๆ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอาหารการกินเขาเยอะมากนะคะเพื่อนๆ เต็มตู้แช่ไปหมดค่ะ เลือกไม่ถูกกันค่ะ มาจากทุกๆมุมโลกเพื่อนๆอยากทานอะไรก็เลือกทานได้เลยค่ะ เห็นแล้วตู้เย็นเขาเยอะๆค่ะ คนที่นี่เขาอุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะ อาหารการกินเขาเยอะมากๆจริงๆค่ะ เพื่อนๆก็ช้อปปิ้งไปกับแอนนะคะ ดูให้เพลินตาเพลินใจไปค่ะ เปิดโลกทัศน์ของเราค่ะ ให้เราได้เห็น สิ่งแตกต่างจากบ้านเมืองเรานะคะ มื้อเย็นวันนี้ที่บ้านเราจะทานแซลมอนค่ะ เราก็ต้องมองหา อาหารที่ไปทานเสริมคู่เสิร์ฟคู่กับแซลมอนนะคะ เป็นมื้อที่เราจะลาจากคุณน้าค่ะ เพื่อที่เราจะเดินทางต่อไปที่บ้านคุณจิโนค่ะ คราวนี้หลังจากที่ครอบเยี่ยมครอบครัวของแอนแล้ว เราก็จะไปเยี่ยมครอบครัวของฝั่งคุณจิโนค่ะ เราก็ออกมาดูอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านเกี่ยวกับอุปกรณ์การกีฬา อุปกรณ์การแคมปิ้งต่างๆค่ะ เรากำลังมองหา cooler ค่ะ เพื่อที่เราจะเดินทางในวันพรุ่งนี้ เราจะได้แช่เครื่องดื่ม แช่อาหาร เพื่อเราเดินทางต่อนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ แอนก็พาเพื่อนมา survey นะคะ มาดูค่ะว่าในอุปกรณ์แคมปิ้งเขามีอะไรบ้าง แอนมาสะดุดตาที่ เสื้อตรงนี้ค่ะ แจ็คเก็ตตรงนี้ลายเท่มากเลยค่ะ ทำให้แอนคิดถึงใครบางคน คิดถึงน้องชายค่ะ แอนคิดถึงน้องชาย ไว้เวลาแอนกลับบ้านแอนคงจะซื้อไปฝากเขาค่ะ เพราะเขาชอบแต่งตัวแบบลายทหารเท่ๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ เรามาดูกันต่อค่ะ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้จะเป็นที่นอนลมนะคะ
Side, this side, that side, the igloo.
No,
You gotta look up there, right?
I think
Gino, not too big.
I think igloo is cheaper than
No, small.
Small.
Coleman. That igloo there, I think that
Small, yeah.
No, we want small.
that side. That the smallest one in here, igloo. You see that that that?
That, that, yeah. แล้วก็ small เหมือนกัน คลิปนี้เองก็พาเพื่อนๆ เที่ยวร้านอาหารอิตาลีนะคะ แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตที่อเมริกา แล้วก็ไปดูร้านแคมปิ้งของเขา แอนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็สนุกไปด้วยกันนะคะ ถือว่าเราได้ออกเดินทางไปด้วยกัน เปิดหูเปิดตา เปิดโลกทัศน์ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้แอนขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขนะคะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ